สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์พรหมฤทธิ์ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทพักษ์คำเปลว ชื่อเล่นชื่อน้องเพอค่ะ
รอบนี้ได้เพลงเร็ว เพอบอกว่าถนัดเพลงเร็ว เบลก็ไม่กลัวค่ะ
ในรอบนี้เพอชนะขาวสะอาดแน่นอนค่ะ
วันนี้เบลมาร้องเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร มาโชว์ให้ทุกคนสนุก อย่าลืมลุกขึ้นมาเต้นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องเพออาจไม่น่ารักเท่าไหร่ แต่มีใจรักในการร้องเพลง มาช่วยฟังนักร้องตัวน้อยๆร้องเพลงกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกว่ามันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มาทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้เมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย แป๊บเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอและวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ทั้งน้องเบลและน้องเพิร์ลต่างงัดไม้เด็ดออกมาแบบจัดเต็ม โชว์ลีลาเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรในแบบของตัวเองแบบไม่อ่อนข้อให้กันเลยทีเดียว แล้วแบบนี้กรรมการทั้งสามท่านของเราจะว่าอย่างไร จะถูกใจใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
เพลงนี้เนี่ยอย่าบอกให้ฟังว่าอย่านึกว่าหมูไม่แข็งแรงจริงอย่าเอามาร้อง น้องเบลเมื่อกี้ตอนเพื่อนเริ่มร้องเป็นห่วงเบลมากว่าเอ๊ะเบลจะออกมาร้องไหวไหม
ใช่
ใส่ยับเลยอยู่ข้างหลัง
เป็นห่วงมาก อืม เป็นห่วงมาก
ใช่ว่าเออก็ออกมาก็ร้องกันได้พอคนนี้ร้องคนนี้ก็เต้นยับอยู่ข้างหลังอีกไม่เลิกกันเลย
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
ค่ะ
พอๆกันไหม
พอๆกันพอๆกัน
พอกันน่ะ
พอๆกันนะ
ก็มีจะเหลื่อมกันนิดนึงก็คือน้องเพร์ลจะจะคุมเสียงไม่ค่อยได้นะลูกนิดเดียว
พอกันจริง
ต่ำอ่ะ
คือคือต่ำไม่ถึง
เออ
ต่ำไม่ถึงแล้วทีนี้พอพอเต้นมากไปปุ๊บเหนื่อยพลังกำลังไม่พอ
รักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือท้ายเพลงเริ่มหายใจทางปากแล้วอะลูกพอเพอร้องไปใช่ป่ะ
อ่า
สักครู่อะผมกลับเป็นห่วงไอ้ตัวเล็กอะครับข้างหลังเนี่ยเพราะว่า
เออ
ยังไม่ได้ร้องไง
ตายแล้วเต้นอย่างนั้นใช่แล้วขึ้นมาจะไหวไหม
ก็นั่นน่ะสิผมก็เป็นห่วงอยู่เห็นเขาเต้น
แล้ว แล้วกวาดขาสักกว้างเลยด้วย
เออเอาเต็มที่เลยก็ยังว่าเออเขาก็เต้นขนาดนี้เดี๋ยวก็ดูนะตอนร้องต้องเหนื่อยแน่เลยอ้าวกลับไม่เหนื่อยก็อัด
ไม่เหนื่อย
พลังเขาได้แล้วถึงแล้วไม่เพี้ยนเลย
แป๊บเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปก็มัน
ป้าตาจะบอกว่าเพลงขอใจแลกเบอร์โทรเนี่ยจริงๆแล้วเพลงนี้มันร้องยากนะเพราะว่าคำมันก็เยอะเลยแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาให้เราได้หายใจอ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้พวกหนูได้พักแล้วเพลงมันก็มันมันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูไปเน้นเต้นรับรองว่ายังไงก็แล้วแต่เหนื่อยลูกเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต้นทั้งเพลงค่ะเราใช้การ
มี อืม อืม
acting คือไม่จำเป็นต้องเต้นอ๋อเอาเป็นเอาตายอ่ะมัน
เต้นเต้นเฉพาะช็อตที่มันเออมันน่าจะเต้นแค่นั้นก็พอแล้วลูก
เออนะอาศัย acting เอาบ้างก็ได้อะไรเงี้ยอืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องเพลงต่อให้เป็นเพลงเร็วก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเอาการร้องเป็นอันดับหนึ่งลูกนะเออไม่เราไม่ต้องไปเน้นเต้น
เออ
อย่างพี่หญิงลีลูกที่เขาร้องแล้วเขาเต้นด้วยเพราะว่าเขาทุกทุกวันใช่ไหมเขามีงาน
มากเนาะ
อยู่ตัว
ตลอด มันเท่ากับอยู่ตัวลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเขาก็จะไม่มีปัญหาแต่พวกเราลูกด้วยกำลังเราแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยเวลาห่วงท่าเต้นแล้วเนี่ยการร้องจะมีปัญหาแต่พอน้องเบลมาโชว์นะฮะเพออยู่ข้างหลังเต้นแรงนะ
อืม ใช่
แรงแรงกว่าด้วยนะ
ใช่
อ้าวก็เต้นแรงสิร้องหมดแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องเหนื่อย
ใส่
ใส่
แล้ว
แล้ว
กันสุด
ใส่ได้
แล้ว step
ตัวเลยอะ
เต็มที่
เขาดีไงเขาแบบ step เขาเหมือน
ลูก อืม
เขาเสกเยอะอืม
เรียนมาเขามี step เขาเออเขาเป็นคน step สวยเต้นสวย
เออแต่เพร์ลเต้นสวยเพร์ลเต้นสวยมากลูก
เดี๋ยวก็จะสับสนอีกบอกเออเดี๋ยวพอพอเต้นปุ๊บกรรมการก็ว่าอีกนะพอเพลงเร็วไม่เต้นก็ว่าอีกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ที่ความเหมาะสมลูกความเหมาะสมถ้าสมมุติว่าเรากำลังถึงเราเต้นไปเลยมันไม่ทำให้การร้องเราเสียลงเนี่ยเต้นไปเลยไม่เป็นไรต้องรู้
คือเราต้องรู้กำลังตัวเองไง
รู้ใช่ถ้าสมมุติว่าเต้นแล้วเหนื่อยไม่สมควร
ตัวเอง
เรียกได้ว่ามีข้อดีกันคนละแบบ หนักใจแทนคณะกรรมการซะแล้วนะครับ
ระหว่าง เบลและเพิร์ล ใครจะได้เข้ารอบต่อไปต้องตัดสินใจแล้วครับ